สวัสดีค่ะ ลิซ่าสวยยันเงา ทำให้ชาวเน็ตตะลึง แม้จะยืนอยู่เฉยๆ แต่ก็เรียกความสนใจได้อย่างง่ายดาย คลิปนี้มาอัปเดตแปลบทความถึงลิซ่าพร้อมติดสติกเกอร์มงลงเบาๆจากสื่อเกาหลีโคเรียบลูโดยกล่าวว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นหนึ่งในไอดอล K-pop ซึ่งเป็นที่รู้จักและชื่นชอบมากที่สุดในโลก และมันง่ายที่จะเข้าใจว่าทำไม ปัจจุบันแบล็กพิงค์ค่ะกำลังทัวร์คอนเสิร์ตบอลพิงค์อยู่แถวยุโรป ซึ่งการแสดงล่าสุดในปารีส โคเปนเฮเกน และเบอร์ลินก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้ว สมาชิกทั้ง 4 ได้ทุ่มเทความตั้งใจทั้งหมดของพวกเขาในการทัวร์รอบโลกทั้งหมด 45 รายการ สมาชิกแต่ละคนได้รับการยอมรับในความสามารถ ความเป็นมืออาชีพ และภาพลักษณ์ที่น่าทึ่งบนเวที นอกเหนือจากการแสดงเพลงยอดนิยมของพวกเขาในฐานะกลุ่มแล้ว สมาชิกแต่ละคนยังสร้างความประทับใจให้แฟนๆ ด้วยเวทีเดี่ยวของพวกเขาอีกด้วยสำหรับ stage เดี่ยวของลิซ่าสมาชิกวงแบล็คพิงค์ผู้มากความสามารถ เธอได้แสดงซิงเกิลเดี่ยวของเธอและลิซ่าและมันนี่ หรือแม้กระทั่งการเต้นรูดเสาที่น่าประทับใจ สมาชิกทั้ง 4 กลายเป็นไวรัลในการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกหลายครั้ง และล่าสุดลิซ่าก็กลายเป็นไวรัลด้วยเหตุผลที่ไม่คาดถึง สำหรับลิซ่าแน่นอนว่าเธอได้กลายเป็นไวรัลอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแรปที่น่าทึ่ง การเต้นหรือความน่าอิจฉาของเธอในฐานะราชินีแห่ง Celine ซึ่งทั้งหมดนี้เธอเคยเป็นไวรัลมาก่อน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ เธอกำลังกลายเป็นไวรัลด้วยภาพเงาของเธอเพียงภาพเดียว จากภาพไวรัลที่ปรากฏเราได้เห็นลิซ่าสร้างความสนใจเพียงใช้โครงร่าง ขณะที่เธอโพสท่าสบายๆบนเวทีในปารีส อวดสัดส่วนที่เหมือนไม่มีอยู่จริงของเธอและโครงหน้าที่งดงาม ในชุมชนยอดนิยมออนไลน์เกาหลี ลิซ่าถูกรีโพสต์ไปอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตไม่สามารถเข้าใจได้ถึงความไร้ที่ติของลิซ่า แม้แต่ภาพที่แสดงให้เห็นเพียงเงาของเธอ โดยภาพเงาของเธอถูกเปรียบเทียบกับหุ่นจำลอง และเธอเปรียบได้กับตัวละคร AI ชาวเน็ตอีกคนถามว่าเธอสูง 166 เซนติเมตรจริงหรือ เพราะสัดส่วนเหมือนนางแบบบ้างก็บอกว่า ว้าว บ้าไปแล้ว สุดยอดจริงๆ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตภาพไวรัลดังของลิซ่าที่กำลังเป็นกระแสในชุมชนออนไลน์เกาหลี ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ได้ชมกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ